สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดนึ่งไก่สิส่งให้แฟนคลับ FC ส่งให้น้องชมพู่เพิ่นว่ามื้อนั้นเห็นจานร้อยหนึ่งไก่แล้วเพิ่นคิดอยากเพิ่นก็เลยว่า หนึ่งสุกแล้วส่งมาให้ในเด้อแบบฟิตเย็นมาเลยเดี๋ยวสิไปอุ่นเอาเพิ่นว่านะก็เลยว่าเอา บัดนี้มาสิเบิ่งวิธีการปรุงซะก่อนเด้ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิปรุงให้เพิ่นก่อนอันนี้คือเครื่องเคียงก็จะมี หัวเสียงไข่ กับตะไคร้ โอ้แน่หัวเสียงไข่กับตะไคร้กันเดียวกันเนาะ หัวเสียงไข่กับกระเทียมอืมนี่เครื่องปรุง นี่ เนี่ยนะครับใส่เครื่องปรุงเข้าไป ตัวนี้สิเป็น ตัวปรุงรสนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นเตาบาดจักหน่อยนี่นะครับคั่นก็ได้บาดนี้เด้อ ถามว่าเข้มบ่บ่เข้มดอก เมื่อนั้นใส่หลายกว่านี้ยังบ่เข้มเลย คั่นใส่ก่อนได้บัดนี่คั่นใส่กันได้บัด ความนัวมันสิอยู่ในนี้ นี่นะครับล้างมือแล้วได้พี่น้องเด้อล้างมือแล้วได้อบ่ได้ใส่ถุงมือซื้อขอโทษขออภัยหลายๆล้างมือแล้วล่ะบ่ได้ใส่ถุงมือซื่อๆนี่ บัดสุดท้าย ตัวนี้เฮาเอือบตัวมันแล้วบัดสุดท้ายเฮาก็ยัดใส่นี้ ทั้งไตทั้งตับมันยัดใส่นี้เลย แต่ว่าไตตับมันแยกต่างหากเอาใส่ซึ่งต่างหากเนาะ
ให้หลงมันเลยน้ำแช่ตั้งแต่ตกที่แรก
นี่ เอา
ว่ามันปวดอยู่ทนบ่
ว่าไอ้ลูกพี่ซ่าเราเป็นคนตากล้องให้มันเห็นเราย่างน้ำก้นข่อยได้มันในลูกพี่ซ่า เพราะว่าจ้างผมสจวดเราขวดหนึงเลยเด้ <laughs> นอกลูกพี่ซ่า
มือจิ
ไป
มือจีสันๆอยู่
มือสีสั้นๆบ่ทันบ่ทันในที่บันไดบ่
ว่าท่านได้ดีปานใด
นี่นะครับมาร์กแล้ว มาใส่ละซึ่งข่อยบัดนี่ เดี๋ยวซึ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่นี่มาพี่มาพี่ซึ่งลงไป อันนี้เอาไปข้างๆเอาเนาะพี่เนาะ นี่อุ้ยหอมหุยๆเลยบาด
ตะสะออด
ถ้าสะอ่อนบ่ เดี๋ยวหนึ่งแล้วก็สิไปเสียซ่องฟิตไว้มื้ออื่นจังสิส่งใส่กล่องโฟมเอาเรียบร้อยโอเค เอาขึ้นเตาบาดนี่พี่น้องมา มาพระดามา ขึ้นเตาเลยบาด
บ่ฮะ
ทิ้งไว้ประมาณ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งเอาน้ำซุปน้ำเราอะนี่เรียบร้อยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าเบิ้งอีกจังหน่อยครับ พี่น้องผ่านไปประมาณสามสิบนาทีครับมายามมึงดูบาทนี่เป็นแนวไหน ฮึบ โอ้หอมหุยๆเลยบาทนี่ แค่สามสิบนาทีเองนะครับเนี่ย หอมหุยๆแล้วนะครับ ปิดไปก่อน สามสิบนาที หอมหุยๆเลยครับ อู้ฮ้อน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  ไฟกำลังแดงครับพี่น้องนี่ครับ นึ่งไก่น้องชมพู่เพิ่นอยากได้แห้งก็เลยว่า นึ่งให้เพิ่นก่อนซะเด้ นะครับ นี่ครับพี่น้องหอมหุยๆเลยครับกำลังสิสุกนะครับผ่านไปสามสิบนาทีครับเอาอีกจักสามสิบนาที ให้มันไปเปื่อยกันก่อนพี่น้องนะครับผม จวดเอ้าเบิ่งดูบาดนี้ผ่านไป โดนเติบพี่น้อง โอ้ย ได้การบ่เนี่ย มัน มันบ่ทันหูมันสิเปื่อยหรือบ่เปื่อยพี่น้องบ่กล้าจับมันฮ้อน นี่ครับหนึ่งไก่ หนึ่งไก่น้องชมพู่ แต่ว่าหอมนี่เรื่องหอมนี่บ่ต้องห่วงครับน้ำซุปนี่ก็ เดี๋ยว ยกเบิ่งน้ำซุปก่อนพี่น้องโอ้ย ลูกพี่ซ่าเจ้ามายกเบิ่งให้ข่อยดูน้ำซุป แล้วพี่น้องเบิ่งน้ำซุปนำกันครับพี่น้องว่าน้ำซุปมันสิกลมกล่อมบ่ได้ เออเพิ่นเอาน้ำซุปน้ำเด้อเพิ่นอยากสดเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเฮากินมื้อนั่นล่ะ <laughs>
โอ้โหบ่บ่ให้นั่นบอกคอยจบ
เนี่ยน้ำซุปกำลังเหลืองไอ้หุยเอา
แดงจื้อคือหอมหอมโอ้ยหอม
หอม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 
ชิมก่อนได้อยู่บ่
โอ้ยไปซิมจังได๋ของเพิ่น เฮาซื้อมากินไหมให้เพิ่นซะก่อนตัวนี้
หอมเว้ย
เจ้าลองหยิกมึงดูมันมันบ่เข้าบ่
ฮะ
เจ้าหยิกเข้าบ่ เปื่อยบ่หยิกเบิ่งซื่อๆนะ
โอ้ย
ได้การไป
โอ้สุกแล้ว
สุกแล้วเปื่อยไปล่ะ แต่ว่าไปฮอดเพิ่นก็สิอุ่นอีกเทื่อนึงอยู่เด้เฮาสิฟิตแข็งซะก่อน
ปานนี้บ่เปื่อยบ่ สิบ่เปื่อยบ่ปานนี้จนเนื้อแตกเบิดล่ะ
นี่เห็นบ่มันยังตึงหนึ่งตึงหนึ่งอยู่นี่ อีกจักยี่สิบนาทีเนาะ
เออ ไปอีก
อืม เอาปิดไว้ซะก่อนจักยี่สิบนาทีครับพี่น้อง
ใช่เมื่อก็ไฟก็ไปไปจ้ะ
พุ่นน่ะพ่อใหญ่กำลังกินข้าวอยู่ทางพุ่น ตัวนั้นไปใส่แก๊สเหรอลูกพี่ โอ้อย่าปิดแน่นแล้วมันเปิดยาก เอออย่ามันพอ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  โอเคโอเค อีกจักยี่สิบนาที โอ้ผ่านไปแล้วครับพี่น้องยี่สิบนาทีลูกพี่ซ่าเปิดไฟนะขอสิใส่ผักอีตู เพิ่มความหอมให้ สำหรับไก่
มันสิเปื่อยคักแล้วบ่
เอ้ยอย่ามันเปื่อยหลด
ปิดเลยเนาะ
ปิดเลยครับ เนี่ยโอเคครับพี่น้องครับ อีกจักคู่
มันก็บ่ได้องศาปานใดเว้ย
อืมได้มันมันซึ่งมันบอดี เอาละอืม
มันรู้มือรู้เนาะ
โอ้ยทานกันยังโอเคอยู่ ชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องนะครับตั้งแต่หนึ่งไก่มาเนี่ย บาดนี้ก็สิได้ปรุงได้บาดนี้สิได้เอาไปใส่ อันอันนี้เพิ่น เออยามันบ่มีหยังดอก จะไปคมลงครับมันเปิดยากเมื่อนั้น อืม พี่ผ้าเขาพ่อใหญ่กำลังกินเขาอยู่พี่ทางพี่ ลาบปลาตองบ่นั่น เหนียวตุยๆอยู่นั่น อืม เอ้าผู้แก่กล้าตัวนั้นโอ้ยมันผู้ใดผู้แก่กล้าตัวนี้ <laughs> ว่าสิอันลาบก็เลยบ่ได้ลาบซ้ำ เอาเดี๋ยวถ้าเฮ็ดแล้วจังว่ากันพี่น้องกินข้าวแลงนะครับ เอาพะล่า ผ่านไป ชั่วโมงครึ่งแล้วเกือบสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง ยกออกเลยลูกพี่ เฮาต้องเออยกยกออกเบิดหม้อเลย
ยกเลยเนาะ
สิไปใส่อันผักเขาไว้
สั่นสั่นบนซะเนาะ
เออน้ำซุปมันโอ้คือยังหน่อยแต่ว่าเออได้เติบได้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 
โอ้ผมบ่หน่อยเด้อ
วันนี้ให้มันเย็นก่อน เปิดฝาเลยให้มันเย็นเพราะว่าเขาสิใส่ถุงเด้ ได้แล้วโอ
เย็นๆก่อน้
ยผักอีตูผักยางงามเลยเออเออฮอนฮอนฮอน เอาหุ้มไว้เนาะ
เปื่อยคักยางแตกเลย
น้ำซุปเอาลงมาบัดนี้เฮ็ดน้ำกินข้าวแลงตัวเฮาบัดนี้ โอ้ชั่วโมงกว่าๆพุ่นได้น้องชมพู่เอ้ยเพื่อสิแล้วของเจ้านี่
แตกจึงครึ่ง
อืมน้ำซุปจังสิหายใส่ถุงให้เพิ่นสิไปใส่ฟิต
คนใส่แล้วน้องชมพู่
อยู่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะยาย ยังตำหมากปอกๆตำหมากปอกๆ <laughs> มาเอาน้ำกินเอามาเฮ็ดบัดนี้แล้วแล้วของเพิ่น น้ำนี่มันเย็นก่อนจังสิหายใส่ถุง ตัวนี้ก็ ให้มันเย็นจังสิเอาใส่ถุง
โอ้จะมันน้องชมพู่สิ
เนี่ย
เดี๋ยวเห็นจะเป็นสีน้ำลายเหี่ยวเว้ย
จุดเปื่อยเนาะ
เพิ่นสั่งนั่นเห็ดละโงกสี่โลเห็ดไข่สองโล อินทผลัมสองโล อิหยังอีกบัดนี่หน่อไม้ต้มห้าถุง
โอ้ไป
ไก่ตัวหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นสั่งนั่น
ต้มให้นะ
ต้มหน่อไม้ก็อยู่ตลาดพู้นแล้วเขาเจ้าต้มไว้เด้นี่น้ำซุปพอได้สดนี่เห็นบ่โอ้กลมกล่อม อันนี้คือ หนึ่งไก่เฮาก็จังสิเอาใส่ถุงนะครับ น้ำซุป ป่ะเฮาเฮ็ดเอากินแลงลูกพี่บัดนี้เฮา บ่ได้ได้หิวข้าวแล้วเด้บัดนี้เอาเลยเด้อน้องชมพู่เด้อเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับอันเฮ็ดเอา หนึ่งไก่สิส่งให้เพิ่นเพิ่นสั่งหลายแนว เฮ็ดไข่ก็สองโลเฮ็ดละโงกสี่โล นะครับอินทผลัมสองโล อีหยังอีกหน่อไม้สี่ถุงบักพริกดิบพร้อมอีหยังเพิ่นสั่งหลายแนวอยู่นะครับเดี๋ยวสิใส่กล่องโฟมให้เพิ่นมื้ออื่น
มันก็สิเป็นแต่แซ่บตัวเว้ยเฮากินมื้อน่ะสี่ขาลอยลอย
นะครับนี่นะครับนึ่งไก่ หอมอีหลีเนาะยายเนาะโอ้ย
ตัวนี้ยังสิแซ่บ
บ่อันตากลมให้มันเย็นซื่อดอกจังสิไปใส่ส่ง
ตัวนี้ยังสิแซ่บมันเป็นไก่อ่อนไก่อ่อน
อ่าไก่อ่อนไก่พอดีเนาะไก่บ้านเฮา
เออ
นี่นะครับน้ำซุปงามๆเลยนะอ้าวเดี๋ยวมื้ออื่นส่งให้พี่น้องป้องไปที่สั่งเฮ็ดมานำ มื้ออื่นก็ส่งให้พร้อมกันเบิดสุขุสุคนนะครับเด้อเพราะว่ามื้ออื่นส่งของแล้วจารย์ลอยก็สิได้เดินทางไป สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเพื่อจะไปไลฟ์สดในวันเสาร์ นะครับผู้ใดจะได้เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่จารย์ลอยเสียเมื่อนำอยู่ นะครับมื้ออื่น ส่งของแล้วก็สิเดินทางนะครับพี่น้องครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณน้องชมพู่ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สั่งของปลาตามฤดูกาลนะครับเห็ดละโงกเห็ดไข่นะครับเนาะอยากได้ยังสั่งมาเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเด้อเอาจวดบัด